นะเอกังมุลาสาเพเตธัมมากุศลัง
แล้วเลขมะเขืออยู่ไหนอะเลขมะเขือ
เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปัตติปัจจโยอนันตรปัจจโย
ไหนอ๋อนี่ ที่เขียนไว้
ยายก็ชื่อยายอะไรนะยายปุกบอกครับ
328 328
ยายปุ
ยายปุ๊
แกชื่อยายปุ
คนไหนยายปุ๊
แกชอบเล่นด้วยใช่ไหม
ไม่แกไม่เคย ซื้อแหละซื้อหวยบาท2 บาทแต่ก่อนนะ แต่เมียงนี่เขาเห็นในมือเขานะ
เห็นในมือยายปุเลยมะเขือครับเดี๋ยวเราตามไปดูเลขมะเขือของคุณยายปุนะฮะ สาธุยายยายไปแล้ว ต้องให้เขาดูข้างนอกว่าไงอาจารย์ อาจารย์มองว่ายังไง
มอง เอ้า
ต้องใส่พานให้เขาไปดูด้วยไหมอาจารย์
อันนี้มัน
อาจารย์
อ๋อนี่มัน652ด้วยนี่
ฮะ
652
652อาจารย์เห็น652ใช่ไหมเอาไปให้ท่านผู้ชมเขาดูข้างนอกด้วยไหมอาจารย์ เดี๋ยวใส่พานออกไปดูเนาะอาจารย์ไปเดี๋ยวพาให้ท่านผู้ชมที่เขามาร่วมงานนะครับจะได้มีโชคร่วมกัน กับของยายปุกนะครับ ดูครับไปแล้วครับเดี๋ยวเราตามกันไปครับ
ตามเดี๋ยวขอใส่รองเท้าก่อน
อาจารย์บอกนี่ เขาทำเมื่อคืนให้อาจารย์โอ้ยช้านี่อาจารย์จะช้า
โอ้โหเนาะ
ก็เพิ่งรู้วิวัฒน์บอกเมื่อกี้ เอามาแล้วมาแล้วนี่ไงมาแล้วเอาจะดูนี่ฮะอาจารย์เป็นคนทำเลขมะเขือยายปุก
ไม่เห็นนี่
มะเขือยายปุกอะ
ยายบอกใหม่เลยใช่ไหม
ยายบอกใหม่แล้วเมื่อกี้เห็น3ตัวเลย
ฮะ652
ยาย
6
ตรงไหนฮะ
บอกใหม่ว่า 652ว่างี้
652โอ้
น้อง
จริงๆ
มีเลขอะไรอ่ะบอกอีกทีสิ มีเลขอะไรบ้าง
267
267
76
76
81
81
87
87 81 87โอเคนะครับก็เป็นแนวทางกับอาจารย์แจ้นะครับวันนี้นะครับอาจารย์แจ้นะครับ
อาจารย์แจ้ครับ อาจารย์แจ้ อาจารย์แจ้นะ
อันนี้นี่เดี๋ยวจะพาไปดูเหล่า บรรดา อาจารย์หลายๆครับใช้ YouTube ครับ มามุดนะครับหรือว่าอาจารย์หาเลขอันนี้ก็คืออีกหนึ่งท่านนะครับอาจารย์แจ้นะครับก็
ดังนะครับอาจารย์นี้ดังแน่
นี่ มาดูพี่ใบเอาพี่ใบได้เลขอะไรเดี๋ยวพี่ใบได้เลขอะไร พี่ใบไหนคุณยายขึ้นไปหาคุณยาย
ถ้าอาจารย์นี้บอกถูกดังแน่นอน
ที่เมื่อเช้าเราได้
267
อ๋อ 267แล้วก็บอกใหม่ก็คือ
267 แต่บอกใหม่ตอนนี้บอกใหม่ได้652
652เดี๋ยวเราขอดูชัดๆกัน
แล้วยายก็ชอบด้วยนะ
652เลขมะเขือ
เลขมะเขือ
เลขมะเขือ652ครับ
ท่านผู้ชมเห็นเหมือนกันไหมครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เห็นไหม
ตัวนี้
เห็นไหม
เดี๋ยวให้ดูก่อน652เลขมะเขือ
ของอาจารย์ไหนลงเนี่ยฮะ อาจารย์ไหนมีฉายาไหมอาจารย์มีฉายาไหม
ไงนี่ถาม อาจารย์สิถามอาจารย์สิอาจารย์น้องนี่ถาม
อาจารย์มีฉายาไหมอาจารย์น้องชื่ออะไรครับ
อาจารย์น้อง
ชื่ออาจารย์แจ้
อาจารย์แจ้
อาจารย์แจ้
โอ้อาจารย์แจ้ครับนี่ฮะน้องอาจารย์แจ้ก็ฝากไว้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ
อาจารย์น้องครับอาจารย์แจ้ครับ
อาจารย์น้องนะ
ไม่ค่อยได้ออกสื่อนะเพราะว่าเขาจะเป็นร่างทรงเกี่ยวกับ
ครับ
มะมดนะครับ
อ๋ออาจารย์แจ้ร่างทรงเกี่ยวกับมดนะครับ
หลายคนเพราะว่าไม่ค่อยได้รู้เพราะว่านานๆจะลงทีหนึ่งนะ
ครับ ครับ วันนี้อาจารย์แจ้แจ้งเกิดแล้วนะครับ
อาจารย์แจ้ วันนี้อาจารย์แจ้ก็ มานอนกับคุณยายเนี่ยตั้งแต่วันที่
ครับ
10แล้ว
ครับ
ตั้งแต่คืนที่10คืนวันแรกก็
มันมีตัวอะไรบ้าง
มานอนด้วยไม่อยู่นี่นอนด้วยกับยายประจำก็นอนอยู่นี่
อืม ครับ
จนเสร็จงานนี่แหละถึงได้กลับ ก็เป็น
อืม
หลานนั่นแหละครับวันนี้บอกว่า
โอ้ฝากหนึ่งช่องทางนะอาจารย์แจ้นะนี่นะ
ยายให้เลขใหม่แล้ว
ไอ้ 81 มันมานี่คือเนี่ยไอ้81มันจริงมันอยู่นี่นะ
เต็มเต็ม
ไหนแปด
มันมานี่เนี่ย
มันมี 81ด้วยเหรอ
มองมานี่ 81
81 87เนี่ย
81 87ด้วย อ๋อตรงไหน81
นี่81ไอ้เลข7
81แล้ว
ไอ้เลข1อันนี้เลข7
อ๋อ เป็น817 3ตัว817 2ตัวอะไรนะเลขอะไรนะ2ตัว
81 81
81ก็817แหละ3ตัว
ในเลขนี้นะครับในเลขนี้นะครับอันนี้พี่ใบนะครับพี่ใบก็มาร่วมนะครับมาร่วมด้วยนะ อันนี้328ครับกับเลขพี่ใบนะครับ
อาจารย์ใบนะ
ฝาลงเลขฝาลง328
328อ๋อเลขฝาโลง
วันนี้อาจารย์ก็มาอาจารย์สองจารย์ก็มานะเดินทางมาไกลหน่อยนะครับมาชม
อ๋อพี่ใบขึ้นไปเลข 328บอกว่าคุณยาย
อะไรที่
มาชมเมรุมา ไอ้เลขนั้นเราก็ได้ละก็ไปดู YouTube กันแล้วกันเนาะไปดู
<laughs> สวยนะ
YouTube กันที่พี่ใบ
ถ่ายรูปไหมครับเดี๋ยวถ่ายให้ครับ
เช้าเนาะขอบคุณพี่ใบมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
แล้วเดี๋ยวเรา ไปดู
ถูกไหม
ชี้ดูสิถูกตัวไหนกับตัวไหน
381
โทรศัพท์ก็ตัดตลอดเลยนะ
ฮะ
เจ้าแม่ได้ดิ เจ้าแม่
อันนี้อะไรอีก
เลขสวยว่ะ
36
28 28แต่
นั่นแหละ
เนี่ยเลข8จะบาดเทงเลยนะเลข2รู้บ้าง โยข้างลือ28
อ๋อ
แล้วแต่คนจะเห็น
เลข8
แต่
แล้วแต่คนจะเห็น
ตัวเองซื้อแล้ว ตัวเองซื้อแล้ว
เห็นเลขอะไรนะ
เลขอะไร คุณมาเลขอะไร
ฮะ เลขอะไรนะเห็นเลขอะไรยาย
มันมี8มี0มี 3
มีแปดมี8มี0มี3
แต่เห็น28ละ328น่ะ
328
8มี0มี3
ตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันกับ
ตัวเดียวกันเนี่ยตัวเดียวกัน
อ๋อตัวเดียวกันตัวเดียวกันกับตัวไหนไหนไหนแบมือดิ แบมืออ๋อตัวเดียวกันเลขนี้ใช่ไหม อ๋อ ตรงกับเลขฝาโลง
เดี๋ยวไปดูพี่นันทา
โอ้เยอะมากครับมีอาจารย์เยอะนะ
พี่ซื้อได้เยอะเลย
นี่ก็เอาเลขยายหน่อย
นี่ก็เลขคุณยายเหมือนกันนะครับ
หมดเลยอายุ93
โอ้พี่ซื้อ93หมดเลย
อายุคุณยาย
ของพี่เขานี่เป็นอายุของคุณยายนะครับ
อายุคุณยาย93ย่าง94
อายุ93
ปีหน้าก็94แล้ว
099193สวยไหม
สวยสวย แล้วก็
แต่นั่นยิ่งสวยใหญ่เลยไอ้595น่ะเนาะ
ไหนดูอีก2ใบ ไอ้นี่25
อันนี้เลขมะมด
เลขมะมดไหน
อันนี้กลับเมื่อกี้ที่มันบอกว่า652ไง
อ๋อใคร
แต่มันไม่มีผมก็เอา 625
อ๋อ น้องแจ้น้องแจ้บอก
ก็ซื้อ52ไว้
น้องแจ้บอก652มันไม่มี
542 452เฮ้ยทำไมเลขแปลกๆขอใบหนึ่งครับ
โอ้นะครับ นี่พี่เขาซื้อแต่เขาซื้ออายุยายไว้
นั่นแหละ
93นะครับ93นะครับก็ซื้ออันนี้น้อง
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะขอแบ่งสักใบหนึ่งครับ
ก็พี่สมเกียรติ
ใช่ครับก็เดินทางมาร่วมงานก็ได้เลขมงคล
ร้านกาแฟ ไลออนครับ
38
ลอตเตอรี่ครับ พี่ซื้อได้เยอะเลย
อันนี้ก็เอาเลขยายหน่อย
นี่ก็เลขคุณยายเหมือนกันนะครับ
หมดเลยอายุ93
โอ้พี่ซื้อ93หมดเลย
อายุคุณยาย
ของพี่เขานี่เป็นอายุของคุณยายนะครับ
อายุคุณยาย93ย่าง94
อายุ93
ปีหน้าก็94แล้ว
099193สวยไหม
สวยสวย แล้วก็
แต่นั่นยิ่งสวยใหญ่เลยไอ้595น่ะเนาะ
ไหนดูอีก2ใบ ไอ้นี่25
อันนี้เลขมะมด
เลขมะมดไหน
อันนี้กลับเมื่อกี้ที่มันบอกว่า652ไง
อ๋อใคร
แต่มันไม่มีผมก็เอา 625
อ๋อ น้องแจ้น้องแจ้บอก
ก็ซื้อ52ไว้
น้องแจ้บอก652มันไม่มี
542 452เฮ้ยทำไมเลขแปลกๆขอใบหนึ่งครับ
โอ้นะครับ นี่พี่เขาซื้อแต่เขาซื้ออายุยายไว้
นั่นแหละ
93นะครับ93นะครับก็ซื้ออันนี้น้อง
ก็ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวจะขอแบ่งสักใบหนึ่งครับ
ก็พี่สมเกียรติ
ใช่ครับก็เดินทางมาร่วมงานก็ได้เลขมงคล
ร้านกาแฟ
ครับ
ไลออนครับ
เอกังบุลาตาเพเตธัมมา
เลขมะเขืออยู่ไหนเลขมะเขือ
เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย